โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กันเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 612นั่นเองนะเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ที่ผมได้เข้ามาเล่นกันในวันนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ผมได้ทำการ live stream เป็นการรี ID ไปนะครับก็ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงพอสมควรนะวันนี้ผมก็ได้ ID เล่นแล้วนะครับเนาะก็อาจจะไม่ได้สวยมากมายเหมือนคนอื่นเขานะแต่ผมคิดว่า เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคกับมันแล้ว นะครับเพราะว่า ID มันมีทั้งส่วนของวัคซีนแมนนะครับตรงนี้เนาะก็ผมคิดไว้เลยคือเนี่ยทำให้3ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแบบ DOT ในอนาคตนะครับเนาะแต่ว่า ผมก็ยังอาจจะไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะผมก็อาจจะเล่นเล่นไปก่อนนะเพราะตอนนี้ผมก็มีการรี ID ต่ออยู่นะถ้าเกิดว่าได้ตัวที่ดีกว่านี้ผมก็จะเล่นตัวนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีแล้วก็คงเล่นตัวนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันรีเซ็ตตอนประมาณ4โมงนะแต่ว่าผมเพิ่งมาอัดคลิปตอนนี้ตอนประมาณ5โมงกว่าเพราะว่าผมไปนอนมางีบนึงนะครับแบบเหนื่อยมากๆนะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอยด้วยกันก็เข้ามาจอยได้ครับในเซิร์ฟเวอร์ที่612นะผมได้เป็นที่สายฟรีที่เซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็มาแจกโค้ดสักหน่อยละกันนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับ นี่นะ24 OPM แล้วก็ October นะครับตามนี้เลยกดไปแล้วจะได้ตัวม่วง1ใบกับเพชร200เพชรนะครับกดไปเลยผมใช้ไปแล้วนะตรงนี้ก็ สุ่มไปหมดแล้วตัวม่วงมีแค่ตัวดำมันเดียวตรงนี้นะครับ แต่ละตัวก็กดไปแล้วส่วน กาชาผมน่าจะกดไปแค่30มั้งผมกดไป30ใบนะครับแล้วก็ กะว่าจะกดอีกสัก20ใบแต่ว่ายังไม่มีนะครับตอนนี้ก็รอไปก่อนนะกดลั่นไปใบหนึ่งอ่ะตรงนี้รับได้รับไปก่อนนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอัปเดตทุกคนดูนะว่าหลังจาก stream ผมทำอะไรไปบ้างนะก็แทบจะยังไม่ทำอะไรเลยนะครับก็คือเข้ามาเช็คเฉยๆนะ อ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันสักหน่อยละกันนะครับในด่านยากของด่านที่3ของทัตสึมากินะครับไม่ของฟูบุกินะฮะตรงนี้มา skill up ได้เนาะเดี๋ยวกดฝึกไป โอเคผมจะปั้นโจซีใน ID นี้ไอโจซีนี่คือเอามาแบกนะครับตัวอื่นนี่คือ แทบจะทำอะไรไม่ได้นะนี่ up ไปก่อนก็ได้โอเค ID นี้มีเกียร์ลุยกันชุบด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะตัวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ ไปลุยกันดีกว่า กดไปเลยคูณ3นี่นะครับก็ให้มัน buff ทางส่วนของราชาใต้ดินไปนะจริงๆให้โจซีตีก็ได้จบแล้วนะแต่ว่าเรา นี่แหละโจซีมันก็เตะต่อไปนะปืนใหญ่พลังนะปรืบไป แล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยจบไหมโอ้ไม่ตาย ตีปกติไปโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมปิดแอนิเมชันก่อนโอเคปิดไม่ทันไม่เป็นไร ลืมปิดแอนิเมชันนะพอดีตอนนี้ผม stream ในคอมนะพอมาเล่นในมือถือมันก็ต้อง setting ใหม่นะต้อง มีการกดปิดตั้งค่าเองใหม่นะครับเนาะ นี่ก็ประมาณนี้เลยจริงๆควร buff โจซีนะจะได้แบบจบเร็วๆนะแต่ว่ามัน buff อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ นี่จบเร็วเหมือนกัน นี่ก็ได้เดี๋ยวรอบหน้ารอดูกันว่าจะเร็วขึ้นไหม วันนี้ก็เป็นวันแรกในเซิร์ฟนี้นะครับแล้วเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะใครอยากจะจอยก็จอยได้นะเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สายฟรีอาจจะอัปเดตบ่อยหน่อยนะครับมันไม่เหมือนกับไอดีสายเติมนะสายเติมมันแบบ อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตแต่ว่าสายฟรีนี่คือต้องได้อัปเดตกันรัวๆนะเพราะว่ามันต้องแบบ อยากให้คนดูได้เห็นทุกย่างก้าวอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเรามาเป็นสายฟรีแล้วเนาะส่วน ID หลักตอนนี้ผมก็ ID เก่าใช่ไหม ID เก่าดีกว่า ID เก่าตอนนี้ผมก็ฝากพี่ฮาเล่เล่นอยู่นะครับเนาะก็ ไม่ได้ทิ้งไป 100% แต่ก็ไม่ได้เล่นนะครับประมาณนั้นใช้คำว่าไม่ได้เล่นดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ใครที่ยังคิดถึง ID Serve 565 เดี๋ยวผมก็จะเอามาอัดคลิปอยู่เรื่อยๆนะตอนนี้ก็ ดองตั๋วไปก่อนนะครับเอาไว้รอสุ่มทางส่วนของแฟลชประกายแสงนั่นเองนะถ้าเกิดแฟลชประกายแสงเข้ามาก็คิดว่าน่าจะสู้คนอื่นได้อยู่นะเซิร์ฟเวอร์ที่565นะ ส่วนเซิร์ฟนี้เราก็มาลงมาเล่นกับคนดูนะครับคือคนดูแบบอยากเล่นมากนะอยากเล่นกับผมไม่รู้เพราะอะไรนะแบบอยากจะตบผมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหมั่นไส้นะ ตอนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่565นี่คือแบบคนดูได้หลายคนตีผมไม่ได้นะเพราะว่าแบบเติมนะส่วนไอ้นี้คือไม่ได้เติมแล้วน่าจะให้คนดูแบบที่หมั่นไส้ผมมาตีผมคืนได้แล้วนะครับ โอเคก็ใครที่จะแวะมาตีผมก็เบาๆมือผมนิดนึงเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ add เพื่อนผมแล้วอยาก add มาก็ add มาได้นะมาส่งพลังงานด้วยกันได้เนาะผมก็จะเล่นเรื่อยๆนะคงจะไม่ทิ้งแล้วแต่ว่าเราจะไม่เติมเลยดูซิว่าเราจะไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับพลังของเราตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็เล่นมาใกล้จะจบแล้วนะครับเหลือแค่2ด่านเหลือแค่2ตัวไป เดี๋ยวผมอาจจะต้องได้ขอตัวไปดันพลังหลังจากจบคลิปนี้นะคือพลังมันยังไม่ขึ้นเลยคนอื่นเขาน่าจะไปเยอะแล้วล่ะผมก็ยังไม่ได้ดูบอร์ดนะเลเวลยังไม่ถึงนะฮะแต่คิดว่าน่าจะไปไกลมากๆแล้วนะครับสำหรับอันดับคนอื่น โอเคตีไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆอ่ะมีแค่โจซีก็พอแล้วนะแต่ว่าผมอยากเล่นวัคซีนแมนด้วยนะครับแต่ไม่รู้มันจะ work แค่ไหนนะถ้าเกิดว่าไม่ work ก็อย่างที่ว่าไปแหละผมรี ID อยู่นะผมยังไม่ได้เลิกนะแต่ว่าผมแค่ลง stream ไม่เฉยคือเพลียนะครับ เพราะว่าแบบถ้าจะให้ stream ต่อเนื่องจนถึงแบบเย็นคงจะไม่ไหวนะเพราะว่าผมต้องไป ข้างนอกนะครับเดี๋ยวสักพักนึงผมก็จะไปออกกำลังกายแล้ววันนี้มีธุระต่อข้างนอกด้วยนะครับก็เลยลง stream แล้วก็แอบไปนอนนิดนึงสักงีบนึงแล้วก็ลุกขึ้นมาอัดคลิปเลย ลุกขึ้นมาอัดคลิปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงเดี๋ยวผมลงคลิปเสร็จปุ๊บผมก็จะออกไปออกกำลังกายละคือแบบโคตรเลียวอ่ะ เผลอๆคลิปนี้ยังไม่ได้ตัดด้วยนะ <laughs> ไม่แน่ใจนะผมกลัวคนดูจะไม่ได้ดูคลิปนะเผื่อบางคนไม่ทันไลค์นะครับก็ย้อนดูได้นะแต่ว่าเผื่อบางคนแบบไม่อยากนั่งดูแบบนานๆนะก็เนี่ยแหละสามารถดูคลิปนี้ได้นะครับเพราะว่าผมทำอะไรไปบ้างแล้วก็นั่งรีไปนะฮะ โอเคตีไปเลย ส่วนใครที่แบบอยากจะสนับสนุนผม ด้วยการ donate ก็สามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ส่ง donate มาก็ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวผมจะเอาชื่อขึ้นไว้ในคลิปถัดไปนะครับเนาะส่วนชื่อในคนที่ donate ในไลฟ์เนี่ยจะอยู่ใน live stream นะครับผมจะตั้งขึ้นไว้ให้แล้วเนาะส่วนคนที่ donate เขาเรียกว่าอะไรหลังไมค์หรือว่า donate เข้าทางตรงเลยเนี่ยผมจะขึ้นในคลิปให้นะครับส่วนตอนนี้ก็คือน่าจะมีแค่พี่ฮาเล่คนเดียวมั้งที่ donate หลังไมค์มานะครับส่วนคนที่ donate ใน stream ก็มี คุณไทม์มั้งพี่ไทม์donate มา100 บาทนะฮะ ก็ขอบคุณทุก donate นะครับส่วนใครที่ ไม่มีหรือมีน้อยก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับผมไม่บังคับใครนะก็คือถ้าเกิดชื่นชอบกันก็ donate มาได้นะแต่ถ้าเกิดใครชื่นชอบแล้วแบบเฮ้ยผมไม่มีเงินอ่ะก็เป็นการกดไลค์คลิปวิดีโอกดไลค์ stream ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะครับผมบอกเลยว่ากำลังใจนี่คือมีค่ามากกว่าเงินทองด้วยซ้ำนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีเงินทองก็จะดีมากๆนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับไม่จำเป็นต้อง donate หรือโอนเงินให้ผมก็ได้นะขอแค่กดไลค์ให้ผมทุกๆคลิปก็จะดีขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็จะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับอ่ะแล้วระหว่างนี้พูดกันอยู่ตอนนี้ก็คือมาเล่นภารกิจเสริมของ Beast King นะครับเนาะเพื่อเอาตั๋ว ไปเปิดกันแต่ว่าผมคงจะยังไม่เปิดในคลิปนี้นะกะจะดองตั๋วไปก่อนแล้วไปเปิดคลิปหน้า <coughs> แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปหน้าอาจจะ ไม่ได้เป็น ID นี้ก็ต้องรอลุ้นนะว่าจะเป็น ID นี้อยู่หรือเปล่านะอาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะคือมันไม่จำเป็นต้องมีวัคซีนมาก็ได้เพราะตัวมันเก่งอยู่แล้วนะโจซีต่อให้มีมันก็แบบ เขาเรียกว่าไงมีเหมือนไม่มีดีกว่า <coughs> ผมอาจจะมีเสียงผมไอบ่อยหน่อยนะเพราะแบบเขาเรียกว่าไงอะ ใน stream แบบ stream ไป4 ชั่วโมงได้อะผมแบบเสียงหายเลยนะแล้วแบบเจ็บคอมากนะครับตอนนี้แต่สนุกนะสนุกสนุกเดี๋ยวจะขึ้น stream อีกถ้าเกิดแบบมีแรงเหลือนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าในคลิปผมจะตัดหรือเปล่าถ้าเกิดตัดก็คงจะไม่ได้ยินเสียงไอแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัดก็คงจะได้ยินเสียงไอนะครับเนาะก็ขอโทษคนดูมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ ไป กดข้ามไปช่วงนี้คืองานค่อนข้างยุ่งนะครับไหนจะแบบเรียนต่ออะไรพวกนี้แต่ก็ยังไม่ทิ้ง YouTube นะยังทำอยู่นะครับสนุกดีนะผมชอบนะเวลาแบบผมลงคลิปไปแล้วมีคนดูมาคอมเมนต์พูดคุยกันหรือแบบเวลา stream ก็มีคนเข้ามาดูนะครับสนุกมากๆเลย นะครับโอเค ไปลุยกันต่อใกล้จะจบแล้วสู้ตรงนี้เสร็จก็น่าจะได้ตั๋วฟรีใบหนึ่งนะฮะ ปั๊บรวยเจ้านี้ปาดมาหนึ่งทีดาบฟัน EI นะ แล้วจากนี้บิทคิงฟันคืนกลับมา132 damage นะโอ้โหไม่ได้เห็นเลขแบบหลักร้อยนานมากนะปกติดูแต่แบบเลขหลักล้านอะไรอย่างงี้นะแบบไม่ชินตานะ เลขหลักล้านเนี่ยคือแบบดูกันแบบยากมากนะครับเลขหลักร้อยนี่คือดูง่ายๆนะ เลขหลักล้านโอ้โหนับหน่วยผิดโอ้โหทัวร์ลงอีกพูด damage ผิดนะครับพี่โอ้โหซวย <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะพูดให้มันเวอร์วังไปก่อนนะฮะจริงๆคนดูในช่องผมน่ารักทุกคนนะครับไม่มีหรอกหยาบคายนะ ไป ลุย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  อันนี้ผมให้เจนอสยิงดีกว่าไอ้กระจอก EI มันยิงเบานะฮะ โอเค buff ให้ เจนอสไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็น EI อัง ปึ๊บปั้งไม่เข้าเลยนะฮะ buff มาจังหวะนี้ buff ไปติด EI กังนะฮะ ผมไม่อยากได้ EI อังเลยคนเรียก EI กังนะคือแบบเป็นตัวหนึ่งที่แบบไม่ว่าจะโผล่มาในเกมหรือในอนิเมะก็คือแบบไม่เก่งนะในมังงะก็ไม่เก่ง แต่แบบน่าสงสารมากนะ แล้วจังหวะนี้กอริลลาไซบอก ไอเนี่ยผมโคตรชอบเลย หน้ามีมมันนะ คือแบบใครที่ดูอนิเมะนี่คืออย่างฮาผมบอกเลย อันนี้ด็อกเตอร์จีนัทกดข้ามไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อยเสร็จภารกิจนะ ภารกิจต่อไปเป็นของ บทที่ 6 นักวิทย์ผู้ยึดติดนะ เป็นของอาชูระคาบุโตะนั่นเองนะ ก็คือดรจีนัทนะครับ อันนี้ก็มีอะไรอีกอะไม่มีส่วนกิวตอนนี้ผมอยู่กิวใครก็ไม่รู้นะ กดเข้ามานะเขารับเข้ามาก็เข้ามาแบบงงๆนะ เดี๋ยวผมก็จะย้ายกลับไปอยู่กิวกับพี่ผมแล้วเนาะพี่ชาย ของผม กิวโฟคิงมั้งที่ผมจะไปอยู่นะครับ ก็คือใครจะมาอยู่ด้วยกันก็มาอยู่ได้นะครับกิวโฟคิงส่วนตอนนี้ผมขออยู่ตรงนี้ก่อนนะ คือมันออกไม่ได้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โจซีนี่คนได้เยอะนะ คิดว่ามันน่าจะแบบตัวออกง่ายแหละ ประมาณนั้นมั้ง โอเค ไหนดูตั๋วสิ ไม่มีตั๋วแล้วโหขาดอีก3ใบ ผมหาจากไหนได้อีกเนี่ยอยากเปิดจัง โอเคขาดอีก2ใบนะ คุณสมบัติสีเขียวบวก2นะครับ อ่ะเหมือนจะไม่พอนะ ก็คงต้องไปเล่นนอกรอบ ส่วนตรงนี้ไม่ได้เติมนะครับ เปิดให้ดูก่อนนะ ไม่ได้เติมจริงๆนะ นี่แพ็คยังอยู่นะแหมแต่คนต้องหาว่าไอ้ตั๋วเหลี่ยมหรือเปล่า ไม่ได้เหลี่ยมนะครับ ผมยังเก็บไว้อยู่นะ ไม่มีเหลี่ยมนะครับ ระดับนี้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ มาอัปเดตให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมคงต้องขอตัวไปเล่นนอกรอบก่อนนะครับ เพื่อให้มันดีขึ้นกว่านี้เนาะ ส่วนคลิปในวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันในเซิร์ฟเวอร์ที่612ครับ